ใน หลักๆก็คืองานในวันนี้ก็คือลดลดการเผา เพราะนั้นการ เผา ซากพืชนะฮะของพี่น้องเกษตรกร ของคนไทยปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ก็เป็นที่ทราบดีแล้วเราก็จะเห็นว่าในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งไม่ได้กระทบเฉพาะ ด้านเศรษฐกิจอย่างเดียว นะฮะโดยรวมแล้วมันก็ ผลกระทบที่เรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะฮะมันมันกระทบไปทั้งระบบนะฮะ เพราะนั้นมันก็เป็นโอกาสดีวันนี้นะฮะสิ่งที่นอกจากผมได้มีโอกาสมา นะครับในมาเปิดงานร่วมงานนี้แล้วเนี่ยผมก็ได้ขอความร่วมมือ ทุกภาคส่วนในวันนี้นะครับแล้วก็ ในประเทศทั้งเยอรมันก็ดีทั้งบราซิลก็ดีหรือหลายๆประเทศและผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย ทำอย่างไรแล้วเนี่ย ที่จะปรับเปลี่ยนนะครับพี่น้องเกษตรกรผมเนี่ยนะครับให้ ลดการเผาหรือหรือหรือ การเผาโดยสิ้นเชิงไม่ว่าจะเป็นข้าวหรืออ้อยก็ดี ผมได้ ยังในของ ทางบราซิลหรือของเยอรมันเนี่ยนะครับผมได้ขอความร่วมมือเข้าว่าในการที่ผมมี smart farmer ห้าแสนคนผมมี young smart farmer สองหมื่นห้าพัน คนเนี่ยผมก็จะมาให้เขาเนี่ยในการมาช่วยนะครับ พัฒนา smart farmer และ young smart farmer ของเรานะครับเพื่อ smart farmer และ young smart farmer ของเราเนี่ยห้าหกแสนคนเนี่ยจะไปปรับเปลี่ยนพี่น้องเกษตรกรนะครับในจำนวนสามสิบล้านคนของเราให้ได้นะฮะเพราะหรือหรือในเรื่องของการลดต้นทุนหรือการเพิ่มผลผลิตนะครับอย่างเช่น มันสำปะหลังอย่างเนี้ยนะฮะ อย่างของบราซิลเนี่ยเขาปลูกแบบอ้อย เราปลูกแบบตั้งนะฮะขณะที่บราซิลเนี่ยเขาปลูกนอนแบบอ้อยเนี่ยซึ่งผลผลิตก็มากกว่าเรื่องเหล่านี้นะฮะเราต้องไปปรับเปลี่ยนแล้วก็ต้องให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเราต้องสามารถใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเนี่ยสามารถที่จะไปให้พี่น้องเกษตรกรได้เรียนรู้และปฏิบัติได้จริงซึ่งซึ่งในการทำงานผมผมก็แนวนี้อยู่แล้วนะเพราะว่าเนี่ยจากจากวันนี้ไปเนี่ยนะฮะผมผมก็จะได้ ในใน นำหลายๆอย่างที่ได้ในวันนี้นะครับไปเพิ่มให้กับ พี่น้องเกษตรกรให้กับ smart farmer และ young smart farmer เราเพิ่มพัฒนาให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ
ครับนอกจากเราใช้การขอความร่วมมือแล้วเนี่ยเราต้องใช้บังคับกฎหมายด้วย
คือคือผมผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะฮะ ทุกทุก ส่วนเรื่องของการใช้กฎหมายเนี่ยนะฮะผมผมไม่อยากไปแตะต้องนะครับเพราะว่า พี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็อยู่อยู่กันยากลำบากอยู่แล้วและแล้วก็ในเรื่องของยากลำบากแล้วก็ในเรื่องของ ประสบการณ์หรือความเชื่อเดิมๆเนี่ยเขาก็ยังเชื่อแบบเดิมๆอยู่เพราะนั้นการที่จะเอากฎหมายไปจับไปปรับไปโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยผมว่า มันยังไม่ถึงเวลาผมว่าพี่น้องเกษตรกรผมเนี่ยยังสามารถที่จะ ใช้การสื่อสารหรือใช้คนของกระทรวงเกษตรเนี่ยไปสื่อและสามารถที่จะมีการปรับเปลี่ยนไปด้วยดีได้ครับมันยังไม่ยังไม่ถึงขั้นต้องใช้กฎหมายครับ ขณะนี้เราเราเอ่อเราเราไปใส่หลายอย่างให้เขาเนี่ยฮะอย่างเช่นอ้อยเนี่ยเราก็เริ่มที่จะ ให้ สนับสนุนในเรื่องนะครับทั้งเครื่องมือนะฮะใน ทั้งกรมปศุสัตว์ก็ดีกรมข้าวก็ดีนะครับแล้วก็ ที่เกี่ยวกับทั้งอ้อยทั้งข้าวเนี่ยนะกรมปศุสัตว์ก็จะให้อุปกรณ์ในเรื่องของเครื่องอัดฟางกรม กรมการข้าวก็จะให้ อุปกรณ์ในเรื่อง สิ่งอุปกรณ์ทางการเกษตรเหล่านี้เพื่อไปช่วยนะให้รถเกี่ยวให้อะไรเพื่อพอหลังจากเกี่ยวแล้ว ฟางข้าวมันก็จะเป็นระบบนะฮะมีมีเรียงมีอะไรดูดูไม่กระจัดกระจายก็สามารถที่จะเก็บที่อะไรง่ายขึ้นนะฮะนะครับเพราะนั้น แล้วเราก็ ใช้ การปลูกพืชหลังนานะฮะอย่างเช่นหลังจาก พอเสร็จจากนาข้าวแล้วเนี่ยเราก็ให้ปลูกถั่วเขียวถั่วเหลืองเนี่ยซึ่งหลังจากที่เก็บเกี่ยวถั่วถั่วเหลืองถั่วเขียวแล้วเนี่ยมันก็สามารถไถกลบเป็นปุ๋ยต่อไปได้เลยเนี่ยอย่างเงี้ยเราเราก็ทำอยู่แล้วพี่น้องเกษตรกรก็เริ่มเริ่มปรับเปลี่ยนเข้าใจนะฮะหลายหลายพื้นที่ก็ปรับเปลี่ยนหลังจาก พืชหลังนาเนี่ยก็ปลูกถั่วเหลืองถั่วเขียวกันแล้วครับ